โอเคครับก็จะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับสู่รายการ Dololumi Ch ผมซึ่งวันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Verse Piece กันอีกแล้วนะครับผมคือตามชื่อคลิปเลยนะครับผมเอ่อเราจะมาทำ Solemn กันนะครับผมเอ่อหรือปืน Dead Butterfly นั่นเองนะครับผมอ่าโอเค ก่อนที่จะไปทำเอ่อ Dead Butterfly นะผมผมขอมีเรื่องเมาส์อย่างหนึ่งนะครับผมคือวันนี้นะครับผมก็ใครที่ยังยังแบบอยากได้เวอร์จิลอยู่นะครับผมจากคลิปที่แล้วนะก็ยังเหลืออยู่นะครับก็นี่ไหนวะไอ <laughs> อ่านี่ motivate ติดทวิต Motivated Share นะครับผมแล้วก็ยามาโตะซอสยังเหลืออยู่นะครับก็ยังไงก็ <laughs> เมื่อวานจริงๆจะบอกว่าของไม่ได้มีแค่นี้นะคือเมื่อวานผมก็ไปฟาร์มหานะครับผมแล้วก็ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องๆนะผมที่เข้ามาร่วมสนุกเข้ามาเล่นกันในเซิร์ฟนะผมเรียกได้ว่าเข้ามาเล่นกันแบบหนาแน่นกันเลยทีเดียวนะครับผมในเซิร์ฟก็ยังไงก็สนุกมากๆเมื่อวานนะครับผมก็ยังไงก็เออขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันนะครับผมคือสนุกจริงนะเออเมื่อวาน <laughs> โอเคก็ใครที่จะเข้ามาเล่นก็ add เพื่อนไว้ได้นะครับผมในใต้ description นะครับผมเมื่อวานเข้ามาเล่นกันแบบโอ้โหหกคนเจ็ดคนคนนึงเข้าคนนึงออกคนนึงเข้าคนนึงออกกันแบบไม่หยุดเลยนะครับผมก็ยังไงก็ใครที่แบบกำลังหาเพื่อนเล่นอยู่กำลังแบบหาของอยู่นะครับผมก็ยังไงก็เรียนเชิญมาเล่นเซิร์ฟผมได้เลยนะครับผม <laughs> คือต้องเรียกว่าน้องๆนี่น่ารักกันมากนะผมคือคุยกันแบบสนุกมากนะครับผมแล้วก็แนะนำกันได้ดีนะผมเมื่อวานยังมีการแบบพาไปทำฉายาซงจินอูกันอยู่เลยนะผมคือเรียกได้ว่าเป็น community ที่ดีมากๆนะผมน่ารักมากๆผมก็ยังไงก็ชื่นชมมากๆเลยนะผมที่มาเล่นด้วยกันนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมเราจะมาทำ Dead Butterfly นะผมโดยที่อ่าเราจะเหมือนเดิมนะผมคอนเซปต์เรานะครับผมคือไม่ใช่แค่สอนหานะครับผมเราจะหามันเลยนะครับผมอ่าแล้วก็จะแจกมันด้วยนะครับผม <laughs> โอเคแต่ว่าชิ้นนี้อาจจะแจกไม่เยอะนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะครับผมอ่าโอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมสำหรับ Dead Butterfly นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะไปเริ่มจากเกาะ starter นะอ่าเกาะ starter นะผมจากเกาะ starter จะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ให้เรานะครับผมบินไปทางด้านของเกาะอ่านี่เลยตรงสะพานนะบินมาจากตรงสะพานนะผมแล้วก็ไปตรงนี้เลยนะผมสำหรับปืน Dead Butterfly นะครับผมหรือปืน Solemn นั่นเองนะที่เราจะทำ นี่อยู่ตรงนี้เลยครับจะบอกว่าจริงๆ Solemn ผมซื้อมานะเพราะว่าตอนนั้นผมไม่รู้ว่าฉายามันหายังไงนะครับผมคือผมแม่งแบบนั่งงมนั่งหาอยู่นั่นแหละแม่งหาไม่ได้ทีนะเออโอเคตอนนี้ผมรู้แล้วว่าหายังไงนะผมผมไปนั่งดูแบบเห็นในกลุ่มซื้อขายเขาบอกกันนะเออบอกผ่านๆกันมาว่าหาไงนะเออโอเคครับอย่างแรกเลยนะผมให้มาเกาะนี้นะผมแล้วก็คุยกับเจ้า Butterfly นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าใช้เพชรนะครับผม สิบเค นะครับผมแล้วก็ใช้อ่าหนึ่งร้อย Dead Butterfly นะครับผม Solemn นะครับผมแล้วก็ Lament นะครับผมแล้วก็ฉายาอีโก้นะครับผมซึ่งฉายาอีโก้ผมก็ยังไม่มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาหากันนะผมคือฉายาอีโก้จะบอกว่าขนาดซื้ออ่า game pass มายังไม่ได้นะผมผมจะบอกให้นะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาหาฉายาอีโก้ด้วยนะครับผมอ่าอย่างแรกเลยนะผมสำหรับการหาของของ ตัวละครนี้นะครับผมเอ้ยอาวุธนี้นะครับผมคือเราจำเป็นที่จะลงลง dungeon นะครับผมซึ่งแน่นอนว่า dungeon นะครับผมเราจำเป็นที่จะต้องมีบัตร dungeon ด้วยนะผมหน้าตาบัตร dungeon จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมอ่านี่นี่นี่ห้าร้อยใบเห็นไหมถามว่าผมทำไมถึงมีเยอะเหรอฮะอ่าอย่างแรกเลยนะผมอ่ามันจะอยู่ตรงนี้ครับผมอ่ามาที่เกาะ starter ก่อนมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมตรงทะเลนี้ครับผมอ่าเนี่ยหันหลังมาปุ๊บตรงสะพานปุ๊บนี่เจอเลยฮะตรงนี้เลยนะครับผมให้มาตรงนี้ก่อนนะครับผมอ่านี่นี่ตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งเราก็เหมือนเดิมนะครับผมอ่าเปลี่ยนจาก boss ticket นะครับผมเป็น dungeon ticket นะครับผมตรงนี้แล้วก็นี่ แลกมาเลยนะครับผม อ่านี่ครับผมวิธีแรกครับง่ายมากๆนะครับผมแล้วถามหน่อยว่าพี่ไปหาของ mythical มาจากไหนเยอะแยะนะครับผมอ่าผมไปสุ่มมาจาก arcade นะผม arcade จะอยู่นู่นนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะจุดสุ่มนะครับผมเรียกได้ว่ามันเป็นจุดที่แบบว่าคือแบบเพชรผมก็เยอะแล้วนะตังก็เยอะแล้วนะคือแบบจะสุ่มเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม <laughs> เออจะมีเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม เนี่ยดูดิเห็นไหมแล้วก็สุ่มฮะนี่สุ่มตู้นี้เลยนะนี่มันก็จะมีโอกาสได้การ์ดนะครับผมซึ่งสุ่มไปเราจะได้เงินคืนด้วยนะเห็นไหมอ่าเราจะได้เงินคืนนะครับผมแต่ว่าเราเสียเพชรนะถามว่าเราได้เงินคืนแล้วก็แล้วเราเสียเพชรนี่คือแบบมันคุ้มยังไงอะพี่อ่าเราสามารถมานี่ครับมากด loop infinity กับตู้นี้ได้ครับผมอ่าถ้าคุณมีฉายาแบบบวกเงินบวกเพชรเยอะๆนะคุณก็จะแบบว่ามีแบบเนี่ยมีเพชรเยอะๆแบบผมเลยนะครับผมมีเพชรมีตังค์เยอะๆแบบผมเลยเห็นไหมเนี่ยดูดูเดี๋ยวผมจะทำจากเพชรนะครับผมสองล้านให้กลายเป็นเออสองล้านสองให้กลายเป็นสองล้านห้าดูนะแล้วเงินผมจะให้มันเป็น สองพันห้าร้อย ล้านนะครับผมเดี๋ยวดูนะผมจะทำให้ดูนะ ผมขออนุญาตใช้ auto click นะอ่าเดี๋ยวผมมันจะได้แบบเห็นภาพชัดๆไวๆนะครับผมโอเคกดเลย นี่เห็นไหมครับผมเราก็ได้ไอ้สองพันห้าร้อยล้านแล้วนะครับผมแล้วก็เพชรอีกอ่าสองล้านห้าป่ะเออมันเหมือนเป็นการ refill เงินนะครับผมคือแบบคือผมใช้เทคนิคนี้จนแบบมีเพชรมีเงินอยู่ประมาณเนี้ยก็นี่ก็คือเทคนิคที่ผมใช้นะไม่รู้ว่าคนอื่นใช้เทคนิคยังไงแต่ย้ำนะผมคุณจะทำแบบนี้ได้นะผมคุณต้องมีอ่าฉายาโลสโบลอสก่อนนะครับผมซึ่งฉายาโลสโบลอสหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะนี่เห็นไหม อ่าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมพาไปดูสักนิดนึงนะครับผมฉายาจะเป็นยังไงนะนี่ครับผมซึ่งฉายามันจะบวก money เจ็ดจุดห้า นะผมแล้วก็ gem อีก เจ็ดจุดห้า ซึ่งช่วงนี้มีคูณสองด้วยนะผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมช่วงนี้นี่เป็นช่วงเวลาฟาร์มเงินโดยแท้นะผมเท่ากับว่าเราจะได้เงินมาทั้งหมด เก้าจุดห้า เท่านะผมเพราะว่าบวกคูณสองไปด้วยนะครับผมคือเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับผมอ่าโอเคนี่เลยนะครับผมประมาณนี้นะวิธีการหาเงินนะผมแล้วก็แถมเราจะได้เศษมาด้วยนะดูดูด้วยไหมเราได้ปืนมาประมาณหกร้อยกว่านะครับผมแล้วก็ได้ทางด้านของการ์ดโจ๊กเกอร์ด้วยนะผมเจ็ดร้อยห้าสิบเห็นปะเออเราได้กำไรนะผมมีแต่กำไรอะกำไรฮะคือแบบหรือแบบคุณผู้ชมแบบอยากได้เพชรเยอะมากกว่านี้คุณก็เอาการ์ดโจ๊กเกอร์ไปขายก็ได้ครับก็รวยเหมือนกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะไปทำ Solemn กันต่อเลยนะครับผมปืน Death Butterfly นะอันนี้ก็เป็นการแนะนำเงินคร่าวๆนะผมวิธีฟาร์มเงินกับฟาร์มเพชรนะครับผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นใช้เทคนิคไหนนะแต่ผมใช้เทคนิคนี้นะครับผมอ่าก็ยังไงก็มาแชร์ครับผมก็สำหรับ dungeon นี้นะผมใช้ อ่า dungeon ticket นะครับผมสามใบแล้วก็เพชรนะครับผม ห้าพัน นะครับผมก็เรียกได้ว่าถ้าคนเกลือๆหน่อยคุณก็ต้องพกเพชรมาเยอะๆนะครับผมโอเคปาไปลุยกันเลยดีกว่า Let's go Limbus Company อย่างแรกเลยนะผมเดี๋ยวเราจะลงดันหาทางด้านของ Title Ego ก่อนนะค่อยไปทำนะครับผมเดี๋ยวผมเอาดาบอื่นมาใช้ก่อนนะเดี๋ยวเป็นการ spoil นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมมันจะมีให้เลือกระดับยากกับระดับ Easy ถูกไหมครับฉายานะครับผมจะ drop แค่ระดับ Easy เท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาฉายาก่อนนะครับผมถ้าเราลงระดับยากเราไม่ได้ฉายานะครับผมต้องลง Easy ก่อนนะ ไม่ได้ครับก็ replay ไปเลยนะครับผมจนกว่าจะได้ ไม่ได้ครับรอต่อเรื่อยๆเลยนะจนกว่าจะได้ จงตื่นไม่ได้ฮะก็ต่อเรื่อยๆฮะจนกว่าจะได้ ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ฮะต่ออีกฮะ ไม่ได้ฮะต่อเรื่อยๆฮะแน่นอนว่าเราลง dungeon เราได้ exotic ด้วยนะผมไอ exotic chest นะครับผม โบ๊ะไม่ได้ฮะต่อฮะ ไม่ได้ฮะคือผมก็ยังไม่มีฉายานี้นะผมเราก็จะแบบหาจนกว่าจะได้นะครับผม มันก็จะนานหน่อยนะ ถือว่ามาฟาร์มกล่องด้วยฮะ นี่ได้แล้วนี่ฮะ Title Ego นะครับผม อ่าหลังจากที่เราได้แล้วนะครับผมเราก็ออกได้นะครับผมออกได้เลยต่อมาฮะเราจะมาลงระดับยากกันต่อเลยนะครับผมดันเดิมเลยฮะ Limbus Company ครับผมเหมือนเดิมเลยซึ่งแน่นอนว่าเรามีฉายาแล้วนะฉายาอีโก้อ่าจะบอกว่าตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามัน drop ระดับ Easy ผมก็ลงแต่ระดับยากไปเถอะสรุปมัน drop มัน drop ด่าน Easy นะครับผมผมนึกว่ามันหาไม่ได้แล้วนะผมก็เลยซื้อมานะครับผมก็ยังไงก็เป็นความผิดของผมเองนะฮะที่ไม่ได้ศึกษาเกมนี้มากพอนะครับผมคือในวิกิมันก็หาดูไม่ได้นะผมคือพอดีว่าผมอะไปนั่งดูไกด์ฝรั่งหลายอันมันก็ไม่มีใครสอนนะครับผมเออว่าแบบเอ้ย title แม่งหายังไงบอกแค่ว่าลงดันเนี้ยระดับยากได้ของ Solemn แต่ไม่บอกว่าแบบเอ้ยมันหายังไงค่อนข้างแย่มากเลยนะฮะผมไปดูไกด์ฝรั่งมาเนี่ยนี่ฮะเราก็ลงระดับยากไปเลยฮะ สูมออกนะฮะผมไม่รู้ว่าเพลง Solemn มีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะผมแต่ว่าได้แล้ว Dead Butterfly ผมมันจะเป็นการันตีนะผม Dead Butterfly นะแต่ว่าไม่ใช้ร้อยอันนะครับผมอันเนี้ย Dead Butterfly นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เยอะเลยนะผมแน่นอนว่าเราจะมาหาอ่าทางด้านของ Solemn กับ Lament นะผมเราใช้สองชิ้นนี้นะผมถ้า Solemn กับ Lament ออกผมผมถือว่าพอเลยนะ อืม รู้สึก Solemn นี่ออกยากอยู่นะ Solemn กับ Lament เนี่ยเพราะผมลงตั้งหลายรอบกว่าจะ drop แต่ละชิ้นนี่ยากมากนะ drop ยากอยู่นะยากครับ drop ยากแต่ก็ถือว่าฟาร์ม Butterfly ไปเลยนะเพราะ Butterfly ใช้ตั้งร้อยชิ้นนะครับผมเออกว่าจะได้ก็แบบ นานอยู่นะ อุ้ยไม่ได้มาดูกันนะว่าเราจะใช้กี่ตัวนะครับผมในการ drop เจ้าทางด้านของ Solemn และ Lament นะครับผม ไม่มาแฮะ โบ๊ะไม่ drop แต่ด่านระดับยากผมบอกไว้ก่อนว่ายากพอสมควรนะครับผมนี่ขนาดผมแบบของแน่นขนาดนี้ยังตีหลายฮิตเลยฮะกว่าจะตายอ่าก็ยังไงก็ใช้ของแน่นนิดนึงนะครับผมถ้าจะลงนะ อือหือ นี่ บอกเลย drop ยากจัดอันเนี้ยของแท้เฮ้ยได้แล้ว Lament อันนึงโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมันใช้อย่างละอันนะผมต่อไปหา Solemn นะผมได้ Lament มาแล้วโอเค อุ้ยได้ Lament อีกแล้วอะ <laughs> ได้ Lament อีกแล้วอะ <laughs> Lament อีกแล้ว <laughs> ไหน Solemn อะ เอ้ยได้แล้ว Solemn โอเคพอฮะพอพอพอโอเคครับพอเราได้ของครบนะผมแล้วก็นี่เลยครับมาแลกเลยนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องไปเปลี่ยนฉายาก่อนนะผมฉายาสามารถเปลี่ยนได้ที่เกาะแรกนะครับผมเดี๋ยวผมเกาะนี้เลยนะครับผมแล้วก็ไปเปลี่ยนฉายาครับ นี่ฮะฉายาอยู่นี่เลยนะผม Title Equipment นะผมเป็นนี่ครับผม Ego นะครับผมเป็นทางด้านของบวกเงินนะผม สามจุดห้า อี พี สามจุดห้า แล้วก็บวกค่าหัวนะผมสองเท่านะผมอ่าเรียกได้ว่าเยอะอยู่นะค่าหัวสองเท่าเนี่ยนี่ครับผมแล้วก็มีฉายาแล้วนะผมแล้วก็ใช้ Lament นะผมหนึ่งอัน Solemn หนึ่งอัน Dead Butterfly หนึ่งร้อยอันนะครับผมแล้วก็เพชรอีก สิบเค นะผมอ่าก็ประมาณหมื่นหนึ่งนะเพชรนะครับผมคือ dungeon อ่ะมันลงแล้วมันค่อนข้างเปลืองเพชรมากๆนะครับผมเออคือแบบเพชรจากสองล้านห้านะเห็นปะเหลืออยู่สองล้านสองเองนะครับผมคือค่อนข้างเปลืองนะผมเราก็แลกมาเลยนะผมเมื่อเรามีของครบแล้วนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปรีวิวปืน Solemn Lament ต่อกันเลยนะครับผมโอเคปาไปดูกันเลยนะครับผมก็ปืน Solemn Lament นะครับผมก็อ่าเป็นทางด้านของซอสนะครับผมแล้วก็เป็นปืนระดับสีม่วงเอ้ยหรือสีชมพูว่าสีชมพูดีนะผมเป็นระดับสีชมพูนะผมสีชมพูก็ระดับ exotic ปะใช่ครับผมระดับ exotic นะครับผมอ่าเป็นปืนหน้าตาปืนก็เป็นอย่างนี้นะผมมันแถมโลงมาด้วยนะผมบอกไว้ก่อนเมื่อก่อนผมก็มีโลงแต่ว่ามันมีโลงสองอันไงผมก็เลยต้องถอดออกนะครับผมอ่าโอเคนี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะผมมีโลงด้วยนะโอเคอันนี้ก็เป็นชุด Solemn ด้วยนะที่ผมใส่เพื่อความเบียวหน่อยเราจะถอด accessory ออกนะผมเราจะอ่ามาถอดไงวะเนี่ยเออมาโหราการอยู่แล้วนี่ฮะเราจะ <laughs> เพื่อความเบียวนะฮะเออเราจะใส่เออเซตนี้ครบเซตนะฮะเออเพื่อความเบียวนะครับผมโอเคมามาลุยกันเลยนะโอเค <laughs> มาแต่มัน bug bug อะไรอะชุดผมมัน bug bug อะไรไม่รู้นะเออช่างมันแล้วกันโอเคมาแล้วมาดูตีปกติกันเลยนะผมโอเค นี่ฮะโอ้โหตีปกตินะครับผม มันก็จะเป็นปืนที่ยิงออกไปมีผีเสื้อนะเออปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งอะตาม Solemn นะ skill หนึ่งฮะ skill Z นะผม เป็นการยิงรัวนะครับผม อุ้ย รัวอยู่นะ รัวไม่พอหลายนัดด้วยนะครับผมโอเคมาต่อด้วย skill สองครับผม โอ้ skill นี้แรงครับ skill นี้ทีเด็ดเลยแรงนะครับผมคือ Solemn เนี่ยต้องบอกว่ามันมี skill ทีเด็ดคือสอง skill นะผมอ่าโอเคต่อมาฮะ skill สามนะผม อ๋อเป็นการยิงสามนัดนะครับผมอ่าโอเคต่อมา skill สี่ครับ อ่า skill เป็นการทำ damage นะครับผมเป็นเขาเรียกนะหันหน้าได้ด้วยนะโอเคนะครับผมนี่หมุนแบบนี้เลยหมุนแบบนิวเลตนะครับผม โอเคครับต่อมาครับผม ulti ครับผมกด F นะครับผม
네, 잠든 그대를 기릴 테니.
อันนี้ก็ขอปิดเพลงนิดนึงครับผมเผื่อมีลิขสิทธิ์นะก็เออขอปิดเพลงนิดนึงมันจะมีเพลงด้วยนะครับผม <laughs> เออก็คือทำการ buff damage นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะดูนะว่ามัน buff damage ขนาดไหนนะผมตอนแรกผมจำได้ว่าล้านเก้านะ skill นี้ จากล้านเก้าขึ้นมาสองล้านสี่ครับผมอ่าโอเคดูอันนี้ skill สองอะล้านห้าผมจำได้ เป็นล้านเจ็ดนะครับผมอ่าโอเค skill สามผมจำได้ว่าสองล้านกว่าสองล้านสามหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละประมาณนั้น นานขึ้นมาสาม สามล้านนะผม สามจุดหนึ่ง ล้าน ส่วน skill สี่ผมจำไม่ได้ผมหมุนผมหมุนเล่นนะผมน่าจะไม่โดนลิขสิทธิ์มั้งเพราะคลิปที่แล้วไม่โดนนะเออก็คือเป็นการเปิดเพลงเพื่อ buff damage นะผมเดี๋ยวเราจะไป test damage นะผมว่า damage จะเป็นยังไงนะผมอ่าเดี๋ยวเราขอใส่เสื้อสตาร์คสักครู่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ไปลุยบอสตัวเดิมเลยนะครับผมทางด้านของบอสไอเซนนะครับผมนะผมดูนะเลือดเท่าไหร่สิบห้าล้านนะครับผมอ่าโอเคมาดูกันเลยนะผมเดี๋ยวขอรอ ulti ก่อนสักครู่หนึ่งนะผมเพื่อดึงประสิทธิภาพสูงสุดของ Solemn นะผมจริงๆไม่ต้องรอ ulti ก็ได้เดี๋ยวยิงเลยก็ได้อ่ะโอเค ดูดิ แรงนะทำไปเล่นไป Solemn แรงมากเลยนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่า skill V นะผมมี iframe ด้วยผมทำให้เราไม่โดน damage นะผมดูเห็นไหม เออไม่โดน damage เลยนะฮะ นี่ตายฮะเฮ้ย skill buff เราจะมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะดูนะฮะว่าตอน buff เป็นยังไงนะผมบอกเลยว่าตอน buff นี่แรงมากๆนะ
네.
นี่ชึงเดเกรคิดีที่งี้
그대를 잡담이
บ๊บบ๊บบ๊บ ดูดิโอ้โหหายไปน้ำผมบอกเลย โบโบโบดูดิ หายไปน้ำบอกเลยโคตรแรง Solemn อ่ะเออนะครับผมไม่ขี้นะเบาไม่ไม่เบานะแรงมากๆนะฮะ
그대
สอง skill ดูดิแปดล้านแล้ว แรงมากนะฮะ
잡담이 끼어
ปับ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 ยิงไปเลยฮะยิงรัว อืม นี่ฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่ใช้ได้นะเท่นะผมเท่เท่ไม่พอแรงด้วยนะผมก็เป็นอาวุธที่ดีเลยนะผมสำหรับ Solemn นะผมเออก่อนจากกันไปนะผมผมลืมบอกจุดการันตีเลยนะผมคือจะบอกว่ามันมีร้านแรกด้วยนะผมที่สมมุติว่าเราเกลือมากๆผมแล้วเราไม่ drop Solemn กับ Lament เลยนะครับผมแนะนำนะครับผมให้เอาทางด้านของเหรียญนะครับผมเหรียญเนี่ยไอ้ Dungeon Medal นะผมมาแลกได้เลยนะครับผมนี่มาแลกทางด้านของ Lament นะครับผมแล้วก็ Solemn ได้เลยแล้วก็ Dead Butterfly นะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมแจกแค่นี้ละกันนะครับผม Lament แปดกระบอกนะครับผม Solemn สี่กระบอกนะครับผมผมไม่หาเพิ่มแล้วนะอันนี้คือผมไม่หาเพิ่มแล้วจริงๆนะตอนเวอร์จิลอ่ะมันยังฟาร์มแบบเสกบอสได้เรื่อยๆไงแต่ว่าอันเนี้ยมันต้องลง dungeon นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมแจกแค่นี้จริงๆนะอันเนี้ย <laughs> ผมไม่มีเพิ่มแล้วนะก็เหมือนเดิมเลยผมเข้ามาขอได้กันในเซิร์ฟวีผมเลยนะผมก็ add มาได้เลยนะผมในใต้ description นะผมผมมีโปรไฟล์ Roblox ของผมอยู่ในใต้คลิปเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยที่ช่อง Dololumi Channel ผมซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบา ย